ขออภัยด้วยนะคะเรียนเชิญด้านหลังนี้เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวพอถึงตาขบวนเราค่อยออกกันนะคะท่านประธานจะได้ชมขบวนกันอย่างชัดเจนนะคะ มีเรื่องราวของเมืองนครศรีธรรมราชเยอะแยะนะคะที่เราสามารถที่จะให้กล้องจับภาพนะคะให้คนตัดถึงแรกก็อยากจะเห็นสิ่งดีๆที่เราจัดกันขึ้นมาในครั้งนี้นะคะเขาก็จะได้ไปพูดต่อว่าเมืองนครศรีธรรมราชมีเรื่องราวที่ไม่เคยเจอกันที่ไหนนะคะและเป็นสิ่งสวยๆงามๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราค่ะสโลแกนคำว่านครศรีดีๆนะคะก็มีกิจกรรมจัดกันหลายอำเภอเหมือนกันทั้งปากพนังนะคะแล้วก็มีที่กรุงชิงถ้าจำไม่ผิดนี่ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 เดือนนี้พร้อมกันนะคะแต่ใครชอบลักษณะโซนไหนก็สามารถแบ่งกันไปเที่ยวได้จัด 3 วันนะคะ 3 วันก็คุณเที่ยวได้ 2 ที่เหมือนกันนะคะเป็นโครงการนครศรีดีๆค่ะขอบคุณพี่หมอรังสิตด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้นครศรีดีๆของเราแพร่ไปทั่วโลกเลยนะคะกับรูปภาพในเว็บไซต์ของกรุงชิง .com นะคะคุณพี่ดากี้ มีดีมีเดียดีๆนะคะกับทีมงานที่ถ่ายทอดในทุกเรื่องราวของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราด้วยนะคะ เป็น big boss ของนครศรี มีดีร่วมมือร่วมใจที่จะให้จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยมุมมองดีๆแบบนี้ออกสู่สายตาคนทั่วโลกได้อย่างไรนะคะ ภูมินรกนะคะ ชัดเจนมากเลยว่าถ้าอยากจะ เป็นคนดีๆในชาติหน้าหรือว่าเกิดในภพที่ดีกว่านี้เราควรจะทำอย่างไรนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนออกมาว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยเราจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยที่ทุกท่าน เต็มใจแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันเพราะว่าการที่จะแต่งตัวหรือว่าการที่จะทำแบบนี้ต้องใช้เวลากันด้วยนะคะคือปกติเนี่ยเป็นคนสวยอยู่แล้วการที่จะทำให้เป็นคนดูไม่ดีนี่ค่อนข้างจะยากใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องราวที่อยากให้กันเห็นนะคะ เนี่ยค่ะก็คือเริ่มเรื่องกันออกมาแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นคนดี สิ่งหนึ่งที่ทำกันได้ง่ายๆก็คือศีลห้านะคะตามมาถ้าไม่อยากจะเป็นด้านหน้าศีลห้านะคะทำอะไรกันบ้างง่ายๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลกินเจด้วยโอ้โหเป็นเทศกาลที่สามารถต่อเนื่องกันได้นะคะช่วงพรรษานี้ก็งดเหล้ากันต่อด้วยเทศกาลกินเจนี่เรียกว่าอิ่มบุญจริงๆกับชาวนครศรีธรรมราชของเรานะคะวันนี้ก็เริ่มกินเจกันเชื่อว่าหลายท่านอาจจะล้างท้องกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็เริ่มรับประทานเจกันไปนะคะ ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามนะคะแล้วก็ห้ามพูดเท็จ รวมถึงเรื่องราวของการห้ามดื่มสุรานั่นเองนะคะ บางท่านบอกว่าห้ามพูดเท็จเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโกหกแต่จริงๆคำว่าห้ามพูดเท็จมันมีเรื่องราวของการพูดประชดประชันด้วยนะคะส่อเสียดเขาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการผิดศีลด้วยค่ะ ก็เป็นป้ายของกลุ่มอำเภอต่างๆที่ออกมานะคะกลุ่มลุ่มน้ำตาปีก็จะประกอบด้วยอำเภอพิปูนนะคะ อำเภอถ้ำพนารายณ์อำเภอช้างกลางแล้วก็อำเภอทุ่งใหญ่ค่ะอำเภอฉวางนะคะเริ่มมาและเป็นขบวนแรกค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อมีกลุ่มอำเภอเนี่ยจะมีทั้งส่วนราชการนะคะมีในอำเภอมีอปทมีองค์การ บริหารส่วนตำบลมีทั้งเทศบาลที่อยู่ที่นั่นจะร่วมมือร่วมใจกันมาเป็นกลุ่มนะคะที่นี่ก็จะสัญลักษณ์ของเรื่องราวของผ้าบาติกเป็นสัญลักษณ์ออกมานะคะให้พวกเราได้เห็นกันเรียนประชาสัมพันธ์นะคะในกลุ่มอำเภอต่างๆค่ะถ้ามีความประสงค์จะให้ประชาสัมพันธ์ถึงคอนเซ็ปต์ในขบวนแห่หมากของท่านนะคะก็สามารถที่จะฝากกันมาได้ตรงนี้ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชของเราในเรื่องแรกที่เราจะส่งเสริมให้วัดพระธาตุเป็นมรดกโลกนะคะเราก็จะเริ่มใส่ชุดขาวกันเข้าวัดกันนะคะก็นี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงการใส่ชุดขาวเข้าวัดแล้วก็แห่หมากเข้าวัดกันนะคะผสมผสานกันไป และอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชตอนนี้ จะมีกลุ่มเล็กๆนะคะพยายามที่จะรณรงค์ให้ใส่ผ้าถุงเข้าวัดกันหรือว่าใส่ผ้าถุงในชีวิตประจำวันนะคะและผ้าถุงเนี่ยขอให้เป็นผ้าถุงลายปักใต้ตอนนี้เริ่มกันหลายคนหลายท่านแล้วนะคะอย่างสื่อมวลชนหลายๆท่านก็เริ่มใส่ผ้าถุงกันออกงานค่ะเพื่อความสะดวกด้วยนะคะแล้วก็อนุรักษ์เรื่องราวแบบนี้ด้วยคือตอนนี้หลายท่านที่มาเนี่ยไม่รู้จักผ้าถุงนะคะ หัวขบวนเริ่มแรกของเราตอนนี้อยู่ที่ท่าม้าแล้วนะคะแต่ท้ายขบวนสุดนี้ยังไม่ได้เคลื่อนนะคะอย่างที่บอกว่า2 ชั่วโมง ต้องนานหน่อยนะคะมี5กลุ่มอำเภอ แต่ละอำเภอนี้ก็5กลุ่มนี้เขาก็จะมีประกอบไปด้วยหลายอำเภอนะคะก็จะมารวมขบวนกัน เป็นกลองยาวนะคะ กลุ่มนี้ ถ้าจำไม่ผิดเคยร่วมงานกับการท่องเที่ยวของเขาเขาจะมีการประดิษฐ์ดอกไม้ที่อยู่บนหมวกนะคะประดิษฐ์ดอกไม้จาก ถุงน่องนะคะแล้วก็มาย้อมสี เคยไปทำร่วมกันกับบรรดาพี่ๆเขาด้วยนะคะ ใช้เวลาว่างแป๊บเดียวก็สามารถที่จะทำกลีบดอกไม้ได้เป็นพันๆกลีบแต่ว่าต้องมีมือต้องดัด เป็นนะคะ สังเกตที่หมวกของนางรำนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปอีกอย่างหนึ่งด้วย ชอบชุดนางรำชุดนี้นะคะ ตรงเข็มขัดประยุกต์ได้สวยมากเลยนะคะ ใช้ผ้ามามัดแล้วก็จับจีบเป็นดอกไม้นะคะ ต้องบอกว่า รำไปด้วยยิ้มไปด้วย แล้วคุณจะเป็นดาราหน้ากล้องนะคะ จะมีกล้องเยอะมากค่ะวันนี้ ถ้าเกิดว่า รวมราคากล้องที่อยู่วันนี้เนี่ยโหนับมูลค่าไม่ได้ พูดถึงกล้องนะคะ บูธกล้องถ่ายรูปของใครที่หล่นอยู่ค่ะ สามารถที่จะมารับที่นี่ได้นะคะ ดิฉันไม่มียี่ห้อนะคะ แล้วก็ขนาดด้วย น่าจะประมาณ เป็นค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ ยังไงก็มารับด้วยนะคะ ET 65V เป็นบูธของตากล้องนะคะ เรื่องราวของกลองยาวกับทางภาคใต้ของเรานะคะ ในทุกๆงานเนี่ยก็ยังอยู่แล้วก็มากันตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งงาน เราใช้กลองยาวตลอดนะคะ จังหวะกลองยาวของทางภาคใต้กับจังหวะกลองยาวของทางภาคกลาง หรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ลองถ้าใครที่ลองฟังดูว่าจังหวะของกลองยาวเรากับของที่อื่นมันจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งต้องให้ผู้สันทัดมาบอกอีกทีนึงว่าจังหวะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้ของทางภาคใต้โป๊ะปึงปึงโป๊ะเนี่ย อันนี้คือของท้องถิ่นภาคใต้ของเราจริงๆ ของทางภาคอื่นๆนี่อาจจะออกเป็นแนวสามช่านะคะ